สวัสดีค่ะ เอฟ ซี รวมถึงทุกท่านที่กำลังติดตามชมช่องแมวจรนอนกระบี่อยู่ในขณะนี้ ในทุกๆวันมายังเพ้นกระเป๋าไว้จำหน่าย เพื่อซื้ออาหารให้น้องๆแมว ยี่สิบเอ็ด ชีวิต และเลี้ยงชีพครอบครัว ซึ่งรายได้จากการจำหน่ายกระเป๋าเพ้นมือ เป็นรายได้ทางเดียวที่ทำให้พวกเราทั้งครอบครัวได้มีชีวิตอยู่รอดในขณะนี้นะคะ ดังนั้นการเพ้นกระเป๋าจำหน่ายจึงมีความสัมพันธ์ จึงมีความสำคัญกับมายและก็เด็กบ้านแมวจรกระบี่เป็นอย่างมากค่ะ ทุกการอุดหนุนกระเป๋าแต่ละใบคือการต่อชีวิตเราในแต่ละวันเลยนะคะ ฟังดูแล้วอาจจะดราม่าหน่อย แต่ทั้งหมดที่พูดมาก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราค่ะ มายจะขอเล่าย้อนเพื่อขยายความสำหรับ อี พี แรกที่แนะนำตัวไม่ละเอียดนะคะ เมื่อหลายเดือนก่อนที่ตกงาน ธุรกิจขาดทุน เป็นหนี้เป็นสิน ไม่มีแม้เงินสักบาท ลูกๆตอนนั้นก็มีอยู่ประมาณ สามสิบ ชีวิตค่ะ อีกไม่ อีกไม่กี่วันอาหารก็จะหมดแล้วนะคะ เราอดไม่เป็นไร แต่ว่าน้องแมวล่ะ ก็เลยตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากพี่แพทพี่ปอน ช่อง White Choco Cat ค่ะ ก็ได้ความเมตตาจาก เอฟ ซี ทุกๆท่าน มอบความรัก กำลังใจ มอบอาหาร ทำหมันให้น้องๆ แล้วก็ฉีดวัคซีน ช่วยเหลือชีวิตคุณใหญ่ ซึ่งตอนนั้นอาการป่วยกำเริบ พาไปหาหมอ หมอจึงได้ทราบ อ่า พาไปหาหมอนะคะ หมอตรวจจึงได้ทราบว่าคุณใหญ่ติดเชื้อเอดส์และลูคีเมียแมวค่ะ ชีวิตตอนนั้นก็ตายและรอดเหลือเพียง ห้าสิบห้าสิบ เท่านั้นนะคะ ผ่านจากวันนั้นความเมตตาที่ทุกๆท่านมอบให้ก็ยังต่อเนื่อง แต่นั่นสามัญสำนึกของมนุษย์คนหนึ่งพึงมีก็คือความเกรงใจค่ะ จะรับความช่วยเหลือนี้ตลอดไปก็คงไม่ได้ จึงตัดสินใจทำช่อง YouTube ด้วยแรงผลักดันกำลังใจจากพี่ปอน พี่แพท พี่หนิง และ เอฟ ซี ช่อง White Choco Cat ซึ่งส่วนตัวแล้วไม่เล่น Facebook ก็หัดเล่นค่ะ อ่า ให้เพื่อนสอนนะคะตอนนั้น ไม่เป็น YouTube ไม่เป็นอะไรเลย ไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับ YouTube ก็หัดเรียนรู้ด้วยตัวเองคนเดียวนะคะ และต้องบอกตัวเองทุก ในทุกๆวันเลยว่าฉันต้องทำได้ ต้องทำให้พี่ๆ เอฟ ซี เห็นว่าเรามีความตั้งใจจริงค่ะ ฉันต้องทำได้ และจะต้องทำให้ดี ทั้งที่ก็ยังกังวลว่าเรามีแต่เรื่องแมวๆ ผ่านไป สองสาม วันเราพูดเรื่องแมวจบ แล้วเราจะเอาอะไรมาพูดต่อนะคะ <laughs> การมีพลังใจต้องการสู้ ก็เพื่อสิ่งที่เรารักค่ะ ก็คือน้องแมว ยี่สิบเอ็ด ชีวิตนั่นเอง จะต้องไม่อดอยาก จะต้องมีกินนะคะ ทำกระเป๋าผ้าเพ้นลายก็ได้แนวคิดมาจากครูเอกและน้องกระบุง ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอพูดตามตรงว่าตอนนั้นไม่มีแม้เงินลงทุนค่ะ ได้พี่หนิงคอยช่วยเหลือมอบทุนให้ จนมีวันนี้ แม้กำลังของมายยังน้อยนิด มายก็ยินดีด้วยหัวใจที่ อ่า ที่จะช่วยเหลือท่านที่เดือดร้อน โดยเป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี ช่องใหญ่ๆได้ช่วยเหลือ ลำพังตัวมายเองบอกตรงๆไม่ดราม่านะคะ คือความจริงทั้งหมด โชคดีในเวลานี้ที่มายมี เอฟ ซี คอยช่วยเหลือค่ะ ส่งข้าวสารอาหารแห้ง ส่งสิ่งของเครื่องใช้มาให้ ขอขอบพระคุณทุกๆท่าน จะไม่มานั่งพูดพร่ำเพรื่อนะคะว่าลำบากอย่างโน้นอย่างนี้ ทุกอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ เอฟ ซี มองเห็นค่ะว่ามายมีความเป็นอยู่อย่างไร ความตั้งใจ อ่า ทำช่อง YouTube นะคะ นอกจากจำหน่ายกระเป๋าเพื่อดูแลน้องแมวและยังชีพตัวเองแล้ว ยังต้องการมอบแต่ความสุขให้กับ เอฟ ซี โดยผ่านความน่ารักของน้องแมว ยี่สิบเอ็ด ชีวิตค่ะ เห็นการลงสีแล้วนะคะ เอฟ ซี จะรู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะสำหรับการเพ้นท์ อ่า กระเป๋าผ้าด้วยพู่กันนั่นเองค่ะ แต่ละใบที่ลงมือทำนะคะ ก็คือความรัก อ่า ความใส่ใจในรายละเอียด เพื่อที่จะมอบให้เป็นของขวัญกับ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ต้องขอบคุณกระเป๋าผ้าดิบจากร้าน Pop Shop สี่สิบสอง ด้วยนะคะ อ่า มอบกระเป๋าให้ใน ในราคาพิเศษ และส่งฟรีด้วย ถ้า เอฟ ซี เห็นสัญลักษณ์ที่ไมค์ขึ้นไว้ให้ก็อย่าลืมอุดหนุนร้าน Pop Shop สี่สิบสอง นะคะ ก็มีสินค้าหลากหลายเลย ยังไงต้องขอบคุณมากๆค่ะ เมื่อวานนี้ เอฟ ซี ใจดีคุณพี่นีนะคะ ก็ได้มอบกำลังทรัพย์เพื่อซื้อสิ่งของที่จำเป็นสำหรับยังชีพนะคะ ก็มีหลายรายการเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ บางคอมเมนต์ที่ อ่า เม้นต์มาแล้วทีนี้มายไม่ได้เข้าไปตอบนะคะ ก็คือช่วงหลังนี่คือมายยุ่งมากๆ ไม่ได้เข้า อ่า ไม่ได้มีเวลาไปไล่ดู อ่า คลิปย้อนหลัง ถ้าตอบช้ายังไงมายต้องขออภัยอย่างสูงเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เม้นเข้ามาค่ะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้าอกเข้าใจด้วยนะคะ และต้องขอบคุณพี่นีนะคะสำหรับ อ่า สิ่งของจำเป็นในการดำรงชีวิตนะคะ
ไปที่มาอยู่
ทองดำครับ ทองดำมาดูนี่ว่า เอฟ ซี ส่งอะไรมาให้ลูกนี่ลูก ทองดำ ว้าย ทำไมมีแต่คนดำนั่นน่ะ <laughs> ฮะ คนนู้น ทองคำ มีซับ ทองหยอด ทองหยอด ปลอกคอสีแดง ทองคำ มีซับ ทองดำ ทองดำมาดู ทองดำมาช่วยคุณแม่แกะ
นอกจากข้าวสารอาหารแห้งของกินของใช้ จาก เอฟ ซี ใจดีพี่นีแล้วก็ยังมีขนมแมวเลียกระปุกใหญ่ หนึ่งร้อยซองร่มหนึ่งคัน ของครอบครัวแม่ต้อย จากช่องแม่ใหญ่ต้อยคนดีศรีธัญญาค่ะ
เป็นกระเป๋านะคะ อ๋อ สวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี กระเป๋านี้เป็นกระเป๋าที่ เอ่อ พี่เล็กจากอำเภอทุ่งสงนะคะ ได้แจ้งไว้ว่าจะส่งกระเป๋าใบนี้มาเพื่อที่จะให้เพ้นท์ เป็นกระเป๋า เอ่อ สานด้วยหวายนะคะ สวยมากเลยนะคะ พี่ถามว่า พี่เล็กนะคะ ถามว่าน้องไม้ ถ้าน้องไม้เพ้นกระเป๋านะคะ ที่พี่เล็กส่งมาให้เนี่ย คิดเท่าไหร่ ไม้บอกว่า แล้วแต่พี่เล็กเลย ไม้ยังไม่เห็นกระเป๋า แล้วก็ยังไม่ได้ อ่า ดูลักษณะพื้นผิวนะคะ ได้ค่ะ ลักษณะพื้นผิวนี้ เพ้นได้
แต่การเพ้นท์ด้วยวัสดุที่เป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ จะต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ ก็จะผิดพลาดไม่ได้นั่นเองค่ะ ขอบคุณคุณพี่เล็กที่ไว้ใจมอบกระเป๋าสวยๆแบบนี้มาให้มายได้เพ้นท์นะคะ พี่เล็กบอกว่าเชื่อมั่นในฝีมือน้องมายนะ ขอบคุณพี่เล็กจากทุ่งสงค่ะ นอกจากมอบกระเป๋าสุดที่รัก ที่เรียกว่าที่รักนี่เพราะว่าพี่ยังไม่เคยได้แกะใช้เลยนะคะ มาให้มายมาไว้ใจให้มายได้เพ้นแล้ว ก็ยังฝากเงินมาให้ซื้อกล้วย ให้กับน้องลิงที่ภูเขาลิงที่มายเรียกค่ะ หนึ่งพัน บาทบอกร้อยหวี เพราะว่าคุณแม่หญิงนั้นขายหวีละสิบบาท ก็บอกว่าให้ซื้อไปเรื่อยๆนะน้องไม้ ครบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะ ยังไม่หมดนะคะสำหรับสิ่งของที่ส่งมาเมื่อวาน มีอาหารแมวเกรดพรีเมียม เพียวริน่าวัน สองกระสอบ จากคุณแม่ต้อย แม่ อ่า ช่อง YouTube แม่ใหญ่ต้อยคนดีศรีธัญญา และก็วิตามินซี สามร้อยเม็ด หนึ่งกระปุกใหญ่เลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ลายที่หกมาแล้วนะคะ มี เอฟ ซี ถามว่า อ้าว แล้วลายที่สี่ที่ห้าอยู่ไหนคะ ก็ส่งให้ เอฟ ซี ดู แล้ว เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี จากกำแพงเพชรนะคะ ก็สั่งลายที่สี่ ห้าใบ และก็ลายที่ห้า ห้าใบ ลายที่สี่ เอฟ ซี สั่งเข้ามาอีกหนึ่งใบ แล้วก็ลายที่ห้าอีกสองใบนะคะ ลายนี้เป็นลายที่ออกแบบและเพ้นท์โดยน้องมะเหมี่ยวค่ะ น้องมะเหมี่ยวก็คือลูกสาวของเพื่อนที่มาอาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ ในช่วงที่คุณแม่เขางานยุ่งค่ะ และก็ดูแล้วน้องมะเหมี่ยวจะเป็นลูกที่คุณแม่นำมาฝาก ไมค์ก็ตั้งใจว่าคงจะไม่คืนเพื่อนหรอกค่ะ ก็คงให้อยู่กับเราตลอดไปเลยนะคะ ฝีมือดีมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ฝากด้วยนะคะ ลายที่หก เอฟ ซี เห็นใช่ไหมคะว่าใคร นี่คือน้องดำนินนั่นเองค่ะ น้องดำนิน ขอบคุณการออกแบบจากน้องมะเหมี่ยว ไม่ได้ออกแบบอย่างเดียวนะคะ ทำเองด้วย ไปดูภาพ ไปชมภาพเลยค่ะ กระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าที่น้องมะเหมี่ยวออกแบบแล้วก็เป็นคนเพ้นเองนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งไมค์ก็จะมอบเก็บไว้ให้เป็นค่าเล่าเรียนของน้องมะเหมี่ยว อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ใช้จ่ายในบ้าน อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ซื้ออาหารแมวค่ะ
ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านอุดหนุนกระเป๋าฝีมือน้องมะเหมี่ยวด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพจิตใจร่างกายที่แข็งแรง
เต็ม
พบกัน อี พี หน้าขอบคุณสวัสดีค่ะ
ถ่าย กำลังถ่ายอยู่ เมมโมรี่ขึ้นเต็มซะงั้น